ข่าวด่วนนะทุกคน อึ้งเลยนะครับ ดาราดังคนนี้โผล่แสดงความคิดเห็นในข่าวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ล่าสุดครับทุกคนอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยก็ได้ไปแอบเห็นคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะครับจากดาราดังอย่างพี่ร็อกกี้สุรบดินทร์สมบัติเจริญครับที่ได้มาแสดงความคิดเห็นในข่าวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับสืบเนื่องมาจากเมื่อวานนี้เลยนะครับอุ้มอิ่มเนี่ยก็ได้มีการลงข่าวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับน้องช่วยทางครอบครัวครับทุกคนเช็ดสิ่งของเครื่องใช้ครับในบ้านของตัวเองนั่นเองครับแม้ว่าจะมีแม่บ้านแม้ว่าจะมีทีมหลังบ้านคอยดูแลนะครับแต่น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็ไม่ลืมครับทุกคนที่จะช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านเมื่อวานนี้หลังจากที่อุ้มอิ่มนะครับได้มีการลงข่าวนี้ไปนะครับก็มีทางด้านนะครับพี่ร็อกกี้สุรบดินทร์พระเอกช่องเจ็ดของเรานั่นเองซึ่งพ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับเนี่ยก็คงคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับกับพระเอกคนนี้ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นโดยกดไลค์ให้ข่าวนี้แบบรัวๆกันเลยทีเดียวครับพี่ร็อกกี้เนี่ยซึ่งปกติแล้วอุ้มอิ่มจะไม่เห็นพี่เขานะครับไปแสดงความคิดเห็นใครง่ายๆนะแปลว่าเมื่อวานนี้พี่ร็อกกี้ก็คงจะเห็นความน่ารักของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับข่าวนี้นะครับก็เลยมาแสดงความคิดเห็นนั่นเองครับก็ขอบคุณไปยังพี่ร็อกกี้สุรบดินทร์สมบัติเจริญด้วยกันแล้วกันนะครับซึ่งพี่ร็อกกี้เนี่ยก็อาจจะโดนอุ๋งอิ๋งตกไปอีกหนึ่งคนแล้วก็ได้นะกับความน่ารักของน้องนะครับและอุ้มอิ่มข่าวกระแสครับทุกคนนำเสนอตลอดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงซึ่งถึงแม้ว่าน้องจะมีชื่อเสียงโด่งดังขนาดไหนเป็นหมอรำดาวรุ่งขนาดไหนนะครับแต่สิ่งหนึ่งเลยที่น้องไม่ลืมนั่นก็คือการทำอะไรด้วยตัวเองเสมอครับไม่ว่าจะเป็นการซักรองเท้าด้วยตัวเองการซักชุดหมอลำด้วยตัวเองนะครับอุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องก็จะทำเองเสมอครับทุกคนตากชุดด้วยตัวเองตากรองเท้าด้วยตัวเองไม่ให้ใครเนี่ยมาทำให้เลยครับทุกคนนี่คือหนึ่งสิ่งนะครับที่เป็นตัวอย่างให้กับเยาวชนได้เป็นอย่างดีเชื่อว่าพี่ร็อกกี้ก็คงอาจจะมองเห็นในเรื่องนี้นะครับก็เลยมาแสดงความคิดเห็นในข่าวนี้นั่นเองครับก็ขอบคุณไปยังพี่ร็อกกี้ด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งน้องน่ารักเสมอนะครับทำอะไรด้วยตัวเองอยู่ตลอดนั่นเองครับทุกคนเนาะนี่แหละพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับถึงรักน้องนะครับมาลัยน้ำใจเนี่ยก็เลยเข้าตลอดเวลานั่นเองสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและตอนนี้นะครับขอแสดงความยินดีกับน้องด้วยมาลัยวันเปิดฤดูกาลตอนนี้ทะลุ เจ็ดแสน บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับด้วยพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเห็นในความน่ารักของน้องแบบนี้ครับทุกคนก็เลยทำมาลัยให้กับน้องแล้วก็แบบรวบรวมมาลัยน้ำใจให้กับน้องในวันเปิดฤดูกาลในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับแล้วก็ตอนนี้อุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยจะพยายามนำเสนอข่าวเรื่องนี้เสมอครับทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยเยาวชนรุ่นใหม่นะครับจะได้เอาน้องเป็นตัวอย่างครับทุกคนกับการทำดีของน้องนะครับไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมครับการที่น้องเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสครับทุกคนอย่างที่บอกนะครับว่าน้องก็เป็นคนที่เคยด้อยโอกาสมาก่อนสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับพอน้องได้รับโอกาสตรงนั้นแล้วน้องก็ไม่ลืมนะทุกคนที่จะไปช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสนั่นเองครับอันนี้เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมมากๆและอุ้มอิ่มก็ขอ อนุญาตนำเสนอข่าวเรื่องนี้บ่อยๆเพราะว่าเยาวชนรุ่นใหม่ที่มีความฝันเหมือนน้องเยาวชนรุ่นใหม่ครับทุกคนที่ตอนนี้อาจจะกำลังคิดว่าตัวเองจะเกเรหรือว่ากำลังที่แบบว่าไม่ได้ทำดีกับสังคมก็อาจจะเปลี่ยนใจมาทำดีให้กับสังคมก็เป็นได้เพราะว่าดูข่าวน้องนั่นเองครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสก็พยายามนำเสนอเรื่องราวนี้อยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับเหล่าบรรดาพี่ๆในวงการบันเทิงครับที่เข้ามาเอ็นดูเนาะแล้วก็เข้ามากดไลค์เข้ามาแสดงความคิดเห็นในข่าวของน้องนะครับอย่างเช่นพี่ร็อกกี้ของเรานั่นเองอย่างที่บอกครับพี่ร็อกกี้เนี่ยก็ทำงานอยู่ในองค์กรเดียวกันกับอุ้มอิ้มด้วยนะครับนั่นก็คืออ่าคลื่นหนึ่งร้อยสามนะครับของคนลูกทุ่งเนาะพี่ร็อกกี้ก็เป็นดีเจจัดรายการวิทยุอยู่กับคลื่นอุ้มอิ้มนะครับแล้วก็พี่ร็อกเชื่อว่าพี่ร็อกกี้เนี่ยก็ได้ฟังข่าวน้องบ่อยๆแล้วก็ติดตามน้องอยู่นะครับอย่างศิลปินรุ่นใหญ่ๆอย่างพี่ซีศิวัฒน์แบบนี้ครับทุกคนที่ได้ออกมาชื่นชมน้องอุ๋งอิ๋งเนาะบอกว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยคือไอดอลของคนสู้ชีวิตนะครับขนาดพี่ซีศิวัฒน์ครับทุกคนเนี่ยอย่างดารารุ่นใหญ่ๆพี่ร็อกกี้พี่ซีศิวัฒน์เนี่ย ยังได้ออกมาชื่นชมน้องเลยยังได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเลยว่าน้องเป็นคนสู้ชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับตอนนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องมีชื่อเสียงมากๆแล้วก็น้องใช้ชื่อเสียงตรงนี้ไปในทางที่มีประโยชน์ต่อสังคมนะครับแฟนๆหรือว่าดารารุ่นใหญ่เนี่ยก็ชื่นชมแบบเยอะแยะมากมายครับทุกคนนะรวมถึงทางด้านพี่ติ๊กชิโร่นะทุกคนที่ได้ออกมาโพสต์บอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยมาเปลี่ยนแปลงวงการหมอลำนะครับทำให้หมอลำเนี่ยกลายเป็นสีสันกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับคนไทยเลยนะครับทุกคนก็ถือว่าดารารุ่นใหญ่ๆเนี่ยออกมาชื่นชมน้องเยอะเหมือนกันครับรวมถึงพี่ดีเจร็อกกี้หรือว่าพี่ร็อกกี้สุรบดินทร์สมบัติเจริญพระเอกช่องเจ็ดของเรานี้ที่ได้ออกมาชื่นชมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยเป็นข่าวที่พ่อช้างครับทุกคนได้มีการแอบถ่ายซึ่งปกติแล้วเนี่ยทางด้านพ่อแม่น้องเนาะจะไม่ค่อยถ่ายคลิปวิดีโอดังกล่าวเนี้ยออกมาให้แฟนๆได้ดูสักเท่าไหร่นักเพราะว่าก็จะมีบางบางส่วนหรือว่าบางคนเนี่ยที่บอกว่าทำดีสร้างภาพหรือเปล่าอะไรแบบนี้ครับทุกคนก็จะมีบางส่วนก็จะมีนิดๆแหละเก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์จุดเก้า เนี่ยคือรักอุ๋งอิ๋งแต่ก็จะมี ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่จะบอกว่าน้องเนี่ยทำดีสร้างภาพนี่คือสิ่งที่พ่อช้างอยากจะเผยแพร่ให้ทุกคนได้เห็นกันพ่อช้างแอบถ่ายนะครับตอนที่น้องไม่รู้ตัวแล้วก็ลงบนโซเชียลนะทุกคนก็ให้ให้คนเนี่ยได้เห็นสิ่งดีๆที่น้องทำอะไรแบบนี้ครับทุกคนก็จะเป็นการช่วยเหลือพ่อแม่ช่วยเหลือครอบครัวมาโดยตลอดแต่จริงๆแล้วเนี่ยน้องอุ๋งอิ๋งครับทุกคนน้องก็ถือว่าเป็นเด็กกตัญญูที่ทำงานเพื่อครอบครัวจริงๆจุดประสงค์ของน้องคือ อยากจะมาหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวได้วันละสี่ห้าร้อยเนี่ยน้องก็พอใจแล้วนะครับแต่ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะโด่งดังเปรี้ยงปร้างขนาดนี้นั่นเองครับทุกคนจุดประสงค์ของน้องก็คือมาหาเลี้ยงดูครอบครัวแล้วก็ช่วยเหลือครอบครัวนั่นเองและที่สำคัญเลยคือตอนนี้อุ๋งอิ๋งคือทำตัวสวนทางกับความดังของตัวเองมากๆเลยนะครับทำตัวติดดินตลอดเดินตลาดนัดนะครับทำตัวบ้านๆไปหาเก็บเห็ดอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนใช้วิถีชีวิตแบบบ้านๆครับทุกคนแล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับเยาวชนได้เป็นอย่างดีเลยนะครับแล้วก็ เชื่อว่าแฟนๆนะครับก็คงจะภูมิใจในตัวน้องมากๆ กับทุกวันนี้ที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นอยู่แล้วก็วางตัวอยู่นะครับ แล้วก็ขอให้น้องปังๆแบบนี้ตลอดไปนะครับ มีงานเข้าเรื่อยๆ นี่แหละครับทุกคนทำไมงานพรีเซนเตอร์อะไรต่างๆ ถึงเล็งเห็นว่าเด็กผู้หญิงคนนี้สมควรจะได้รับ เพราะว่าการวางตัวของน้องนะครับที่ไม่ได้แบบหวือหวาในโลกโซเชียลมาก หมายถึงว่าไม่ได้แบบทำตัวแบบว่าเดินห้างหรูกินหรูอยู่แพงอะไรแบบนี้อุ๋งอิ๋งจะไม่มีแบบนั้นเลยนะครับ น้องก็วางตัวบ้านๆติดดินกินปลาร้าตามสไตล์ของตัวเองครับทุกคนนี่คือสิ่งที่มัดใจแฟนคลับของน้องได้จนถึงทุกวันนี้นั่นเองและเชื่อว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เป็นไอดอลของคนสู้ชีวิตจริงๆเหมือนที่พี่ซีศิวัฒน์เนี่ยได้มีการพูดเอาไว้นะครับซึ่งตอนนี้เยาวชนก็เอาน้องเป็นแบบอย่างเยอะมากๆเลยนะครับร้องเพลงตามตลาดนัดครับทุกคนเพื่อที่จะเอาเงินสิ่งส่วนนี้ไปเลี้ยงดูครอบครัวนี่ก็คืออุ๋งอิ๋งก็คือเป็นไอดอลนะครับทุกคนให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ได้เยอะเลยนะครับแล้วก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณไปยังพี่ร็อกกี้ด้วยกันแล้วกันนะครับที่ได้มีการมาแสดงความคิดเห็นในข่าวของอุ้มอิ้มข่าวกระแสเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ร็อกกี้เดี๋ยวจะพาพี่ร็อกกี้เนี่ยไปดูหมอลำสักครั้งหนึ่งนะทุกคนพี่ร็อกกี้บอกว่าอุ้มอิ้มถ้าไปเนี่ยชวนพี่ด้วยนะอยากไปสัมผัสบรรยากาศสักครั้งกับการไปฟังหมอลำไปเต้ยหน้าฮ้านไปเต้นหน้าฮ้านเนี่ยมันเป็นยังไงพี่ร็อกกี้ก็อยากไปมากๆเลยนะแต่ช่วงนี้งานพี่ร็อกกี้เยอะมากๆเลยนะครับทุกคนแล้วก็ช่วงนี้เขามีธุรกิจก็คือทำน้ำพริกนะครับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ร็อกกี้นะครับแล้วก็ตอนนี้เห็นมีถ่ายทำละครอะไรของเขาด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจแล้วก็ขอให้พี่ร็อกกี้เนี่ยปังๆแล้วก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นในแฟนเพจอุ้มอิ้มข่าวกระแสเข้ามา คอมเมนต์ในข่าวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับรักทุกคนครับ